แม่ถามอย่างหนึ่งนะลูกคนนินทาเนี่ย ใครเสียใจ ใครทุกข์ใจใครกังวลใจ ใครหัวเราะยิ้มร่า ใครมีความสุข เขาเอาเรื่องเราไปพูดเขามีความสุข เราแค่ได้ยินว่าเขาพูดถึงเราเราทุกข์ มันสมเหตุสมควรกันไหมลูก ทำไมไม่คิดอย่างนี้นะอ๋อเอาเรื่องเราไปคุยเอาเรื่องเราไปพูด ตรงนั้นมีความจริงไหมล่ะ ตรงนั้นมีความจริงไหมลูกถ้าเกิดว่าเขาเอาเรื่องเราจริงๆไปพูดเนี่ย อันนี้เนี่ยเราต้องไม่ได้ละยอมไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องที่เขาเอาไปพูดไม่จริง มันก็เหมือนไปนั่งพูดลิเกนะ ใช่ไหมเล่า เออชื่อเรา อ้าวแล้วมันชีวิตจริงลูกหรือ ดังนั้น ลูกเอ้ยถ้าพูดถึงเรา ครั้งแรกปล่อยไป ครั้งต่อมาก็จะปล่อยไป แต่ครั้งสุดท้ายไม่ไหวตีปากให้ นะลูกนะวิธีการจัดการที่ดีที่สุดเลยลูกเอ้ย ถ้าเอาเรื่องเราไปพูดในทางจริงแล้วเราเสียหาย ปล่อยวางทั้งสองครั้ง แต่ถ้าเกิดเอาไปพูดแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเราเลยไม่จริงเลยดังนั้นอย่าไปทุกข์ อย่าไปทำให้เขามีความสุขเหลือเกินนะลูกนะ ตัวเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทุกข์เพื่อคนอื่นนะลูกนะ